เปญนี้นะคะเรามีเป็นเป็นรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆสำหรับแคมเปญ TIPCOHOLIC นะคะจริงๆก็มาจากการที่เราอยากจะเอ่อสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเอ่ออยากจะเพิ่มปริมาณการบริโภคน้ำผลไม้ของคนไทยให้มากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเอ่อสิ่งที่เราจะสื่อสารไปในปีนี้เนี่ยค่ะก็จะเน้นในเรื่องของความสนุกสนานความ active นะคะแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อการใช้ communication หรือการสื่อสารแคมเปญต่างๆเนี่ยจะมีความเอ่อเขาเรียกว่าไงตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็เลยมีในเรื่องของการใช้คุณไอซ์พาริสนะคะดึงเข้ามาเป็นตัวแทนในการสื่อสารบอกต่อสิ่งที่เราอยากจะกล่าวเกี่ยวกับแบรนด์ไปที่เอ่อกลุ่มเป้าหมายค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นคุณไอซ์พาริสครับ
เอ่อจริงๆอ่าตอนแรกเราก็มีในเรื่องของการวาง character ว่าใครที่จะเหมาะสมเอ่อในเรื่องของการบอกต่อสิ่งที่เอ่อแบรนด์ต้องการสื่อสารเราก็เอ่อรู้สึกว่าตัวคุณไอซ์พาริสเนี่ยนอกจากเขาจะมีเอ่อหน้าตาดีบุคลิกดีแล้วเนี่ยเอ่อตัว character ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly ขี้เล่นแล้วก็มีความ active ที่สำคัญก็คือคุณไอซ์พาริสเนี่ยเขามีเอ่อ character ที่เป็นตัวของตัวเองซึ่งตรงจุดเนี้ยค่ะน่าจะเชิญชวนให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาในแบรนด์มากได้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไอซ์ค่ะถามความรู้สึกในฐานะพรีเซนเตอร์ในวันนี้หน่อยครับ
ครับ ครับผมก็จริงๆตอนตอนแรกสุดที่ที่ที่รู้เลยนะครับผมก็รู้รู้สึกแบบตกใจนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราเราดื่มอยู่แล้วที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเออ TIPCO ติดต่อมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมันมีความแบบ manifest อะไรบางอย่างที่เราที่เราก็รีบรีบลงไปบอกคุณแม่เลยครับผมว่าเอ้ยติดต่อมาจริงๆแล้วเราแล้วเราก็แบบเหมือนตอบตกลงทันทีอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบรนด์นี้เราเราดื่มมาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันแบบเราเราได้เป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็
อืม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
อย่างครั้งนี้มีแคมเปญพิเศษด้วยที่เกิดขึ้นด้วยเป็นแคมเปญอะไรยังไงเล่า
ครับ จริงๆก็เป็นเป็นแคมเปญที่ที่ผมรู้สึกว่ามันมัน unique มากๆ มันเป็นแคมเปญเอ่อที่ที่เหมือนทาง TIPCO เองเนี่ยอยากอยากจะให้เหมือนทางตัวแบรนด์ภาพลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นได้มากขึ้นใช่ไหมครับผมผมก็รู้สึกว่าเออทางทางเนี้ยมันเป็นทางที่ที่ผมผมตัวผมเองก็เคยยังคาดไม่ถึงเลยตอนตอนแรกที่เราที่เราเข้ามาทำเราก็ไม่นึกว่ามันจะมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วสุดท้ายพอเราได้ออกออกไปทำถ่ายทั้งตัว ที วี ซี ถ่ายทุกอย่างจริงๆแบบทีมงานทุกคนเป็นกลุ่มเหมือนรุ่นเดียวกับผมหมดเลยครับผมทั้งแบบพี่ภูมิกับตากล้องทุกคนแบบเป็นเหมือนกลุ่มเด็กวัยรุ่นทำผลงานที่ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามาทางเนี้ยแบบแบบมันมันเจ๋งแล้วก็เท่มากๆก็รู้สึกว่าน่าจะเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากๆเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมยังชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมสนุกสุดเหวี่ยงรับสงกรานต์ไปเลยใช่ไหมคะ
สนุก ใช่ค่ะ
เออ
แล้วทาง TIPCO เนี่ยมีน้องไอซ์มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเตรียมกิจกรรมอะไรจะพาน้องไอซ์ไปทัวร์ต่างจังหวัดบ้างคะ
จริงๆเอ่อถามว่าในกิจกรรมอะจริงๆปีนี้ TIPCO อย่างที่บอกนะคะเรามาในแคมเปญที่เป็น TIPCO สุดเหวี่ยงเพื่อชีวิตสุดมันนะคะก็จริงๆเรามี activity ที่ตลอดทั้งปีก็คือในเรื่องของการเอ่อไปสร้างกิจกรรมสร้าง Drive New Occasion หรือแบบเอ่อมิติใหม่ในการดื่มน้ำผลไม้ตามตามที่ต่างๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็เอ่อแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมี objective ที่เอ่ออ่าหลากหลายมีความสนุกสนานที่หลากหลายนะคะก็ในเรื่องของ plan ที่มีเอ่อ นำไอซ์ไปด้วยเนี่ยมีอยู่แล้วใน plan ค่ะก็อยากจะให้ติดตามกันเรื่อยๆใน TIPCO Official นะคะ
อืมสุดท้ายฝากฝากเชิญชวนหน่อยครับสำหรับคนรุ่นใหม่ในการแบบหันมาแบบดื่มน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ
พร้อมเสมอครับ ครับผมก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกๆคนจริงๆเราเป็นทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นใหญ่หรือใครก็ตามนะครับผมกลับมาหันหันมาดื่มน้ำผลไม้กันมันจะทำให้จริงๆร่างกายของเราเนี่ยมันมันต้องการวิตามินหลายๆอย่างที่มันอยู่ในน้ำผลไม้อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักษาสุขภาพมาคือคือจริงๆการการดื่มน้ำผลไม้ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยมันดูแบบไม่เท่หรือเปล่าจริงๆ TIPCO เขาเขาทำให้เห็นแล้วครับผมว่าดื่มน้ำผลไม้แล้ว cool ไปด้วยเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ TIPCO นะครับ
เย่
โอเคค่ะอ่ะ insert ได้เลย
ขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะ